กลางสลัมริมคลองตอนเที่ยงคืน เสียงปืนดังขึ้นสามนัด ไฟจากหลอดนีออนกระพริบเหนือเพิงไม้ผุพัง เสียงร้องของผู้หญิงขาดห้วงกลางความมืด พิมพ์วัย 10 ขวบยืนตัวสั่นหลังประตูไม้แคบๆ กลิ่นควันปืนคลุ้ง แม่ของเธอล้มลงตรงหน้า เลือดไหลรินบนพื้นดิน ชายชุดดำยืนกราดปืนด้วยสายตาไร้ชีวิต มันบอกไม่ขายลูกให้ใช้หนี้เหรอ เสียงหนึ่งหัวเราะเย็น งั้นหนี้นี่จบตรงนี้ เสียงปืนดังอีกครั้ง ร่างของแม่ทรุดลงโดยไม่มีเสียงร้อง พิมพ์แทบหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตก เธอเผ่นออกทางหน้าต่างหลังบ้าน เท้าเล็กๆเหยียบโคลนจนลื่น เสียงฝีเท้าคนไล่ตามใกล้เข้ามา แสงไฟฉายสาดวูบไปทั่วตรอกแคบ จับมันมา เสียงลูกน้องตะโกนลั่น เด็กนี่ต้องไม่รอด พิมพ์พุ่งตัวหลบเข้าทางท่อระบายน้ำ เสียงปืนยังดังเป็นจังหวะตามหลัง เธอมุดออกอีกฝั่งของท่อ วิ่งต่อข้ามกองเศษเหล็ก เสียงฝนเริ่มตกหนัก ฟ้าร้องแสบหู ร่างเล็กวิ่งเข้าหาโกดังร้างริมคลอง ภายในโกดังมืดและเย็น มีเพียงแสงจากไฟแวบๆนอกกำแพง พิมพ์หอบหายใจแรง เธอซ่อนตัวหลังลังไม้ สายตาจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าคนเดินใกล้เข้ามา แสงไฟฉายลากผ่านพื้น ชายร่างใหญ่ในชุดเก่าขาดสะพายมีดอยู่ข้างเอว เสียงของเขาหนักและต่ำ เด็กนั่นใคร พิมพ์สะดุ้งพยายามถอยหลัง มือคว้าไม้แหลมไว้แน่น ชายแก่หรี่ตามอง เห็นรอยเลือดบนแขนของเธอ ถ้าจะหนีก็หนีให้สุด เสียงของเขาเย็นชา แต่ถ้ายังคิดจะมีชีวิต ต้องเรียนรู้จะต่อยก่อนถูกรุม พิมพ์นิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและเกลียดชัง ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ สายตาแบบนั้นฉันเคยเห็นมาแล้ว เขาเดินไปหยิบผ้าขาวม้าเก่า โยนให้เธอ เช็ดเลือดให้หมดก่อน จะอยู่ก็อยู่ให้ได้ คืนนั้นฝนเทกระหน่ำ เสียงปืนจากตรอกไกลๆ ค่อยๆ จางหาย ในโกดังมีเพียงเสียงหายใจของเด็กหญิงกับชายชรา รุ่งเช้า พิมพ์ตื่นขึ้นด้วยกลิ่นอาหารกระป๋อง ลุงเหล็ก อดีตนักฆ่าที่เก็บตัวจากโลก ยื่นช้อนให้ กินแล้วค่อยคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิต พิมพ์ไม่พูด เธอมองหน้าชายแก่ด้วยสายตาแข็งกร้าว ทำไมถึงช่วยหนู เพราะแกเหมือนฉันตอนเด็ก ลุงเหล็กตอบเรียบๆ ไม่มีใครให้พึ่ง ไม่มีใครให้อภัย มีแต่เลือดกับหนี้ พิมพ์กำช้อนแน่น ลมหายใจสั่นไหว หนูอยากกลับไปฆ่าพวกนั้น ลุงเหล็กหัวเราะในลำคอ งั้นก็เริ่มจากเรียนรู้วิธีรอดก่อน เขาลุกขึ้นเปิดลังไม้ใบใหญ่ ข้างในมีปืนสั้นสองกระบอก มีดพกและหมัดเหล็ก ของเล่นสำหรับคนที่อยากอยู่เหนือความกลัว เขาวางปืนลงตรงหน้าเธอ อย่าร้องไห้ น้ำตาฆ่าคนไม่ได้ เสียงของเขานิ่งและหนัก แต่มีดในมือทำได้ พิมพ์ยื่นมือไปจับมีด เหล็กเย็นเฉียบในฝ่ามือเล็ก แววตาเด็กหญิงเปลี่ยนไป จากความกลัว กลายเป็นความตั้งใจจะอยู่ และจะกลับไปชำระทุกสิ่งด้วยมือของตัวเอง 8 ปีผ่านไป โกดังเก่าริมคลอง กลายเป็นสนามฝึกของพิมพ์ ทุกเช้าเสียงมีดฟันอากาศดังสับเป็นจังหวะ ทุกเย็นเสียงปืนดังสะท้อนกำแพงสังกะสี พิมพ์โตขึ้นจากเด็กผอมซีดเป็นสาวร่างเพรียว แขนขาแข็งแรง การเคลื่อนไหวปราดเปรียว ลุงเหล็กยืนมองอยู่ไม่ไกล เขาไม่พูดมาก ลงมีดต่ำก่อนแทงสูง อย่ายิงซ้ำเกินสองนัด เสียงหายใจของศัตรูคือเข็มทิศของแก พิมพ์จำทุกคำ เธอล้มหลายครั้งลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง เลือดในมือคือครูคนแรกของเธอ ค่ำวันหนึ่ง โกดังเต็มไปด้วยเสียงฝน ลุงเหล็กนั่งลับมีดอยู่ตรงโต๊ะไม้ พิมพ์กำลังประกอบปืน เสียงโลหะกระทบกันดังแกรกเบาๆ ถ้าอยากอยู่รอดในโลกนี้ ต้องคิดให้เร็วกว่าไกปืน ลุงเหล็กพูดโดยไม่เงยหน้า พิมพ์ยิ้มบางๆ เธอยิงปืนขึ้นกำแพงเป้าหมาย สามนัดเข้าใจกลางเป้า ไม่มีคำชมจากลุงเหล็ก มีเพียงคำว่า พรุ่งนี้ฝึกจริง เช้าวันต่อมา ลุงเหล็กพาเธอเข้าเมือง ในซอยแคบมีแก๊งอันธพาล 10 กว่าคน ยืนสูบบุหรี่ พิมพ์ถือไม้พลองสั้นสองท่อน ลุงเหล็กพูดช้าๆ อยากเอาชีวิตคนต้องกล้าเสี่ยงชีวิตตัวเอง ถ้าไม่เริ่มวันนี้ วันหน้าจะเป็นศพในตรอกแบบนี้ พิมพ์พุ่งเข้าไปกลางวง ไม้ในมือหมุนฟาดเต็มแรง เสียงไม้กระแทกกระดูกดังชัด หนึ่งคนล้มสองคนตาม ฝ่ามือซ้ายของเธอปัดมีด เท้าขวาถีบเข้ากลางอกศัตรู ร่างนั้นปลิวกระแทกกำแพง เสียงคนเจ็บร้องระงม เลือดกระเซ็นใส่แก้ม พิมพ์หายใจแรงสายตาไม่ไหวเอน ลุงเหล็กเดินเข้ามา วางมือบนไหล่เธอ เก็บความกลัวไว้ใช้ทีหลัง หลายเดือนผ่าน พิมพ์เรียนรู้ทุกกลยุทธ์จากลุงเหล็ก ยิง ขว้าง แทง หลบ คืนหนึ่งขณะฝึกเป้าหุ่น เสียงปืนจริงดังขึ้นจากประตูโกดัง กระจกแตกกระจาย ลุงเหล็กหันปืนสวนกลับทันที เสียงปืนแลกกันหลายสิบนัด พิมพ์หมอบต่ำ ควันปืนคลุ้ง กลิ่นดินปืนคละคลุ้งทั่วห้อง มือสังหารสวมหน้ากากบุกเข้ามา รอยสักงูสามหัวอยู่บนต้นแขน ลุงเหล็กยิงสวนโดนสองคนล้ม อีกคนพุ่งเข้ามาด้วยมีดปลายแหลม เสียงปะทะดังก้อง มีดเฉือนอากาศ เลือดสาดเต็มพื้น พิมพ์หยิบปืนขึ้นมา เธอยิงใส่ศัตรูที่เหลืออีกคนตรงหน้า กระสุนพลาดเฉียด ศัตรูเงื้อมีดขึ้นหมายจะแทงลุงเหล็ก เสียงปืนดังอีกครั้ง ร่างนั้นทรุดลง ลุงเหล็กยืนนิ่ง เลือดไหลจากหน้าอกของเขา มือยังถือปืนแน่น ฟังให้ดีพิมพ์ เสียงเขาแผ่วเบา งูสามหัว คนของสมบัติ มันจะกลับมาอีก เขาล้มลงกับพื้น พิมพ์วิ่งเข้าประคอง เลือดไหลอุ่นเต็มมือ จำไว้ อยู่ให้รอด แล้วแกจะได้เลือกเองว่าจะเป็นอะไร ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดัง พิมพ์ยืนอยู่กลางพื้นเปื้อนเลือด รอยสักงูสามหัวบนศพตรงหน้าเด่นชัดในแสงไฟ เธอเก็บมีดของลุงเหล็กขึ้น ก้มศีรษะให้ศพครูเพียงครั้งเดียว จากนั้นเดินหายออกไปกลางฝน ไม่เหลียวหลัง 10 ปีต่อมา ชื่อใหม่เริ่มแพร่กระจายในโลกใต้ดิน เรดโลตัส มือสังหารหญิง ที่ทิ้งกลีบดอกบัวแดงไว้ทุกครั้งหลังภารกิจ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร รู้เพียงว่าทุกครั้งที่บัวแดงบาน จะมีเลือดของคนชั่วไหลอยู่ข้างมัน กลางคืนในเมืองท่าชายฝั่ง ไฟนีออนสีแดงกระพริบเหนือบาร์เถื่อน เสียงดนตรีผสมเสียงกระจกแตกและเสียงหัวเราะของพวกค้ายา ในตรอกด้านหลัง หญิงสาวในชุดหนังดำเดินผ่านสายฝน รองเท้าบูทเหยียบแอ่งน้ำ มือข้างหนึ่งถือมีดสั้น มืออีกข้างถือกลีบดอกบัวแดงแห้งหนึ่งกลีบ เธอชื่อพิมพ์ ในโลกใต้ดินทุกคนเรียกเธอว่าเรดโลตัส คืนนี้คือภารกิจแรกในเมืองหลวง เป้าหมายคือหัวหน้ากลุ่มค้ายาระดับล่างของเครือข่ายสมบัติ ชื่อเจ๊จัน หญิงใหญ่ผู้ครองคลังยาในโกดังริมแม่น้ำ เสียงวิทยุสื่อสารดังเบาๆในหูฟัง เป้าหมายอยู่ในห้องเก็บของชั้นบนสุด เสียงจากลูกทีมชายแจ้งรายงาน พิมพ์ตอบสั้นๆ เข้าใจ เธอกระโดดขึ้นระเบียงเหล็กด้านข้างโกดัง ฝนโปรย เหล็กเปียก ร่างเธอเคลื่อนไปตามคาน มือปลดมีดสั้น คมมีดสะท้อนแสงไฟ คนเฝ้าประตูคนแรกถูกจัดการภายใน 2 วินาที มีดเฉือนหลอดลม เสียงหายใจขาดห้วง ร่างล้มลงโดยไม่มีเสียงเตือน พิมพ์ลากศพหลบหลังลังไม้ หยิบกลีบดอกบัวแดงวางบนหน้าอกของมัน สายตาเย็นเฉียบ หนึ่ง เธอกระซิบเบาๆแล้วเดินต่อ บนชั้นสอง เสียงเพลงจากห้องด้านใน ดังลอดออกมา ชายสองคนเฝ้าทางเข้า หนึ่งถือปืนกล อีกหนึ่งสูบบุหรี่ พิมพ์โยนขวดแก้วใส่กำแพงอีกฝั่ง เสียงแตกดังสะท้อน ชายถือปืนหันตามเสียง พิมพ์พุ่งออกจากมุม มีดในมือปักเข้ากลางอกอีกคน เธอหมุนตัวคว้าแขนศัตรูที่เหลือ แทงซ้ำเข้าชายโครง ร่างทั้งคู่ล้มแทบพร้อมกัน กลีบดอกบัวแดงอีกสองกลีบถูกวางข้างศพ พิมพ์เปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของ กลิ่นยาเคมีแรงจนแสบจมูก กลางห้อง เจ๊จันนั่งอยู่กับการ์ดสามคน หญิงใหญ่หัวเราะเสียงดัง โผล่มาเองถึงที่ คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ไฟสาดแสงเต็มห้อง ปืนสี่กระบอกเล็งใส่เธอพร้อมกัน พิมพ์ไม่พูด มือขวาปาเหรียญเหล็กใส่หลอดไฟ ห้องดับวูบ เสียงปืนลั่นระลอกแรก กระสุนทะลุกำแพง พิมพ์หมุนตัวหลบหลังลังไม้ คว้าปืนพกจากขา ยิงสวนสามนัดรวด เสียงคนร้องลั่น สองร่างล้มคาที่ เจ๊จันลุกขึ้น ถือปืนลูกซอง อย่าคิดว่าเก่งอยู่คนเดียว พิมพ์พุ่งเข้าหา ในจังหวะเดียวกับที่อีกฝ่ายเหนี่ยวไก กระสุนเฉียดแขน เธอหมุนตัวใช้ขาม้วนปืนออกจากมือศัตรู ต่อยสวนเข้าปากเต็มแรง หญิงใหญ่ล้มลงบนโต๊ะยา พิมพ์เหวี่ยงมีดปักกลางหน้าอกอีกฝ่าย เลือดสาดเต็มพื้น เธอดึงกลีบดอกบัวแดงออกจากกระเป๋า วางบนหน้าอกของศพ เสียงฝนข้างนอกยังดังต่อเนื่อง สาม เสียงเธอเรียบ คืนนั้น ข่าวในวงการใต้ดินแพร่กระจาย มือสังหารหญิงที่ใช้สัญลักษณ์ดอกบัวแดงปรากฏตัวเป็นครั้งแรก ไม่มีใครรู้ชื่อจริง รู้เพียงว่าทุกที่ที่เธอผ่าน จะมีคนตาย รุ่งเช้า ในสถานีตำรวจกลาง ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนก้มดูภาพจากกล้องวงจรปิด เขาชื่อธันวา ตำรวจนอกเครื่องแบบผู้สืบคดีแก๊งสมบัติ ภาพในจอมอนิเตอร์โชว์หญิงคนหนึ่งเดินผ่านกล้อง เธอสวมเสื้อหนังดำ ผมเปียกจากฝน เดินออกจากโกดังที่เพิ่งเกิดเหตุฆาตกรรมหมู่ ธันวามองภาพนั้นนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสงสัย เธอเป็นใคร เขาพึมพำ คืนนั้น พิมพ์นั่งอยู่บนดาดฟ้าตึกเก่า มองกลีบดอกบัวแดงในมือ เสียงโทรศัพท์จากเบอร์ลับดังขึ้น งานต่อไปอยู่ในตลาดท่าเรือเก่า เสียงปลายสายพูดสั้นๆ เป้าหมายเป็นคนของสมบัติอีกคนหนึ่ง พิมพ์ตอบรับทราบแล้ววางสาย สายฝนตกซ้ำอีกครั้ง เธอสวมถุงมือ เหน็บมีดที่ขา หยิบปืนขึ้นตรวจกลไก เสียงคลิกของปืนชัดในความเงียบ สายตาของหญิงสาวนิ่ง เย็น มั่นคง กลางคืนในตลาดท่าเรือเก่า สายฝนโปรยบางๆ เสียงคลื่นกระทบฝั่งแทรกเข้ากับเสียงฝีเท้าของหญิงสาว พิมพ์เดินฝ่าความมืด มือซ้ายจับมีด มือขวาแตะปืนพกที่เอว เธอกำลังลอบเข้าสังหารเสี่ยเปรม หัวหน้าแก๊งคู่แข่งที่ผูกขาดเส้นทางค้ายาในเขตท่า งานนี้ง่ายในทางทฤษฎี ยิงแล้วหายไป แต่โลกใต้ดินไม่เคยมีคำว่าง่ายจริง โกดังหมายเลข 7 คือจุดนัดส่งของ พิมพ์ซ่อนตัวบนโครงเหล็กเหนือหัว สายตาสอดส่องทุกมุม เบื้องล่าง เสี่ยเปรมกำลังนั่งกินเหล้าอยู่กับลูกน้องห้าคน บนโต๊ะมีถุงเงินและปืนพกสองกระบอก เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะ พิมพ์ปลดซองปืน กลั้นหายใจ นิ้วแตะไก ก่อนที่เธอจะเหนี่ยวสายตาเหลือบไปเห็นบางสิ่ง บนผนังโกดัง มีกรอบรูปเก่าติดอยู่ รูปสีซีดจากกาลเวลา เป็นภาพชายสองคนยืนเคียงกัน คนหนึ่งคือสมบัติ เจ้าพ่อผู้มีรอยสักงูสามหัว อีกคนหนึ่งคือลุงเหล็ก เลือดในกายพิมพ์เย็นวาบ ใจเต้นแรง มือที่ถือปืนสั่นเล็กน้อย เธอขยับตัวช้าๆ พยายามมองภาพนั้นอีกครั้ง ไม่มีทางมองผิดแน่ ลุงเหล็กที่เธอเคารพ เคยยืนอยู่ข้างสมบัติจริงๆ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านล่าง หนึ่งในลูกน้องของเสี่ยเปรมเดินออกมาฉี่หลังลังไม้ สายตาเหลือบขึ้นเห็นเธอบนคานเหล็ก ชายคนนั้นตะโกนลั่น มีคนอยู่ข้างบน เสียงปืนระดมยิงทันที ลูกกระสุนทะลุขึ้นเฉียดแขนพิมพ์ เธอกลิ้งตัวหลบหลังคาน ยิงสวนลงมาสองนัด ลูกน้องสองคนร่วง เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังเข้ามาใกล้ พิมพ์ขยับตัวเล็ง ยิงซ้ำอีกสามนัด กระสุนพุ่งตรงเข้าหน้าอกศัตรู เสี่ยเปรมวิ่งหนีเข้าหลังโกดัง พิมพ์กระโดดลงจากคานเหล็ก เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น เธอวิ่งตามเข้าไปในห้องเก็บของ กล่องไม้ถูกใช้เป็นที่กำบัง เสียงปืนดังต่อเนื่อง พิมพ์หมุนตัวหลบ ปืนในมือยิงตอบกลับอย่างแม่นยำ กระสุนเจาะหัวไหล่เสี่ยเปรม ชายคนนั้นล้มลง พยายามคลานหนี พิมพ์เข้าใกล้ ปืนในมือสั่นเบาๆ ลุงเหล็กเกี่ยวข้องกับสมบัติยังไง เสียงเธอเย็น เสี่ยเปรมหัวเราะแผ่วๆ ลุงของเธอหรือ เขาคือคนปั้นมันทั้งนั้น ยังไม่ทันพูดต่อ เสียงปืนจากด้านนอกดังขึ้นอีกระลอก กระสุนเจาะเข้าหน้าอกเสี่ยเปรมเต็มแรง ร่างทรุดลงทันที พิมพ์หันขวับ เงาของมือสังหารชุดดำสามคนกรูเข้ามา เธอก้มหลบ กลิ้งตัวหลบหลังตู้เหล็ก ยิงสวนกลับ เสียงปืนกระหน่ำดังสะท้อน ประกายไฟแลบเต็มห้อง มือสังหารคนหนึ่งพุ่งเข้ามาใกล้ พิมพ์คว้ามีดแทงสวนเข้าท้อง หมุนตัวใช้เท้าเหวี่ยงอีกคนล้มลง ปืนตกจากมือ เธอคว้าปืนขึ้นยิงต่อเนื่อง ร่างสุดท้ายกระเด็นชนกำแพง ไฟในโกดังกระพริบแรง ฝุ่นลอยคลุ้งเต็มอากาศ เสียงลมหายใจของพิมพ์หนักขึ้น เธอหมอบลงข้างศพ มองสัญลักษณ์ที่สลักไว้บนคอเสื้อ งูสามหัว ทันใดนั้น เสียงรถยนต์แล่นมาจอดข้างโกดัง ชายในเสื้อกันฝนเดินเข้ามา ในมือถือปืนพร้อมไฟฉาย หยุด พิมพ์หันไปเล็งตอบทันที แสงไฟสาดเข้าหน้า ทั้งคู่หยุดนิ่ง ธันวา สายตาเขาจับจ้องเธอ เธอก็จ้องกลับ ไม่มีคำพูดใดหลุดออก เสียงกระสุนจากด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง มือสังหารอีกกลุ่มบุกเข้ามา ธันวารีบคว้าข้อมือพิมพ์ ดึงหลบหลังลังไม้ ทั้งคู่ยิงสวนพร้อมกัน เสียงปืนดังจนหูอื้อ ปลอกกระสุนร่วงเต็มพื้น ทางออกฝั่งขวา ธันวาตะโกน พิมพ์พยักหน้า ทั้งคู่พุ่งออกจากโกดังพร้อมกัน ฝนสาดกระหน่ำ รถกระบะของธันวาจอดรออยู่ข้างนอก เขาเปิดประตู เธอกระโดดขึ้นโดยไม่ลังเล รถแล่นฝ่าความมืดออกไปจากท่าเรือ เสียงลมหายใจแรงของทั้งคู่ดังในความเงียบ พิมพ์มองเขา สายตาเย็น นายช่วยฉันทำไม ธันวายิ้มมุมปาก เพราะเราตามคนกลุ่มเดียวกัน เขาหยิบแฟ้มภาพถ่ายขึ้นจากเบาะหลัง ในนั้นคือรูปของสมบัติ พร้อมรายชื่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด พิมพ์เหลือบเห็นชื่อหนึ่ง ชื่อที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ลุงเหล็ก สายตาของเธอแข็งขึ้น ไฟแค้นเริ่มลุกในใจ ทุกอย่างกำลังพาเธอกลับไปหาความจริง ที่อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปตลอดกาล ราตรีปกคลุมด้วยหมอกหนา แสงไฟจากคฤหาสน์หลังใหญ่ กลางเขตชานเมืองส่องลอดแนวต้นไม้ เสียงสุนัขเห่ากรรโชก พิมพ์สวมชุดดำแนบเนื้อ ร่างเล็กเคลื่อนไหวเงียบ มีดติดขาปืนสั้นซ่อนในเสื้อเกราะ เป้าหมายอยู่ข้างใน สมบัติ เธอแทรกผ่านกำแพงด้านหลัง ปีนเข้าทางรางน้ำ ขยับตัวช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงอาฆาต ในห้องทำงานชั้นบน แสงจากโคมไฟสะท้อนบนโต๊ะไม้โอ๊ก เอกสารกระจายเต็มโต๊ะ เสียงพิมพ์ดีดจากเครื่องพิมพ์รุ่นเก่าดังเป็นจังหวะ พิมพ์เปิดประตูเบาๆ ปลายปืนกวาดไปทั่ว ห้องว่าง มีเพียงแฟ้มหนาเรียงอยู่บนโต๊ะ เธอก้าวเข้าไป เปิดแฟ้มแรก ภาพถ่ายใบหนึ่งทำให้ลมหายใจติดขัด ลุงเหล็ก ยืนอยู่ข้างสมบัติ ทั้งคู่ยิ้มให้กล้อง มีวันที่กำกับไว้เมื่อ 10 ปีก่อน มือเธอสั่น เธอเปิดแฟ้มต่อ ภายในคือรายงานลับ เขียนด้วยลายมือของสมบัติเอง โครงการเด็กทดลองรุ่น 3 พิมพ์ วัตถุประสงค์ สร้างนักฆ่าที่ไร้ความรู้สึก โดยใช้ความแค้นเป็นตัวกระตุ้น ผู้ควบคุม เหล็ก มือขวาเก่ารหัส 021 พิมพ์กัดฟันแน่น เลือดสูบฉีดทั่วร่าง เธออ่านต่ออย่างไม่เชื่อสายตา ภารกิจล้างหนี้เสร็จสมบูรณ์เหล็กจัดการแม่ของเด็กแล้ว เด็กถูกส่งต่อเข้าระบบฝึกตามแผน มือเธอกำแฟ้มแน่นจนกระดาษยับ เสียงหัวใจดังชัดในหู ราวกับระเบิดกำลังจุดชนวน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา พิมพ์ดึงปืนออกจากซอง ขยับเข้าหลังม่าน ประตูเปิด ชายในสูทดำสามคนเดินเข้ามา ถือปืนไรเฟิลพร้อมยิง พิมพ์พุ่งออกจากม่าน ยิงสวนสองนัด กระสุนเจาะหน้าอกศัตรูคนแรก อีกสองคนหมุนตัวเล็งกลับ เธอกลิ้งตัวหลบหลังกระจกโต๊ะ ยิงสวนต่อเนื่อง เสียงปืนดังลั่นห้อง ปลอกกระสุนกระเด็นกระแทกพื้น เมื่อทุกอย่างเงียบลง พิมพ์ยืนหอบท่ามกลางกองศพ แสงไฟกระพริบจากหลอดที่ถูกยิง เสียงช้าก้าวแผ่วดังจากปลายทางเดิน ชายแก่ในชุดสูทเดินเข้ามาช้าๆ ผมขาวเรียบเสื้อผ้าหรูหรา คือสมบัติ หนูน้อยของฉันโตขึ้นมาก เสียงทุ้มต่ำก้องห้อง พิมพ์เล็งปืนใส่ทันที แกฆ่าแม่ฉัน สมบัติยิ้ม ฉันไม่ได้ฆ่า ลุงเหล็กของเธอต่างหาก คำพูดนั้นแทงเข้ากลางใจ พิมพ์กัดฟัน โกหก สมบัติเดินอ้อมโต๊ะ โยนแฟ้มอีกเล่มให้เธอ ภาพในนั้นคือวิดีโอแคปจากกล้องเก่า ภาพลุงเหล็กยิงผู้หญิงคนหนึ่งล้มลง เลือดกระเซ็นใส่ผนัง เขาเป็นคนลงมือเอง สมบัติพูดต่อ ฉันแค่บันทึกไว้เตือนใจว่าความแค้นมันทรงพลังแค่ไหน พิมพ์กำหมัดแน่น เสียงหายใจแรง สายตาวูบวาบด้วยแรงโกรธ ทำไมต้องเป็นฉัน สมบัติวางปืนลงบนโต๊ะ เพราะเธอคือสิ่งที่ฉันอยากพิสูจน์ ความแค้นจะสร้างนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบได้หรือไม่ คำตอบนั้นทำให้ร่างเธอสั่น ทุกภาพในอดีตแวบกลับ เสียงลุงเหล็กสอนยิงปืน เสียงหัวเราะตอนเด็ก กลายเป็นมีดบาดลึก ลุงเหล็กหนีไป เพราะรู้ว่าทำผิด สมบัติพูดต่อ เขาเลี้ยงเธอเพื่อไถ่บาป แต่นั่นก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ พิมพ์ยกปืนขึ้น ปลายนิ้วแตะไก สมบัติหัวเราะเบาๆ ยิงสิ ถ้าเธอแน่ใจว่าตัวเองเป็นแค่เหยื่อ เสียงระเบิดดังขึ้นจากด้านล่าง ก่อนที่เธอจะเหนี่ยวไก แรงสั่นสะเทือนทำให้กระจกแตก เปลวไฟลุกพรึบทั่วชั้นล่าง สมบัติฉวยโอกาสหนีออกทางหลัง พิมพ์พุ่งตามทันที ควันคลุ้งทั่วโถง เสียงสัญญาณเตือนภัยดังถี่ เธอวิ่งผ่านทางเดินที่ไฟกำลังลุก เป้าหมายอยู่ข้างหน้า แต่ชายคนนั้นกระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่รออยู่บนลานจอด พิมพ์ยกปืนเล็ง ยิงรัวใส่เครื่องบิน กระสุนเจาะกระจกหน้าแตก คนขับเร่งเครื่องเต็มกำลัง แรงลมพัดฝุ่นและเศษไม้ปลิวกระจาย เฮลิคอปเตอร์ยกตัวขึ้นสูง พิมพ์วิ่งสุดแรง เธอกระโดดคว้าเหล็กค้ำใต้ลำตัวเครื่อง ร่างลอยขึ้นกลางอากาศ สมบัติมองลงมา ใบหน้าฉาบด้วยรอยยิ้มเย็นชา ในมือเขามีแฟ้มเอกสารปึกใหญ่ บนแฟ้มเขียนว่า บัญชีเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ระดับสูง ลมแรงปะทะหน้า พิมพ์พยายามดึงตัวขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น มือเธอเปื้อนเลือด แรงเริ่มหมด สมบัติยื่นหน้าออกมา เจอกันอีกทีถ้าเธอยังรอด เขาผลักแฟ้มออกจากเครื่อง แฟ้มปลิวตกลงสู่พื้น ก่อนเฮลิคอปเตอร์จะพุ่งลับไปในความมืด พิมพ์หลุดมือ ร่างเธอตกลงมากระแทกหลังคารถบรรทุก ทุกอย่างดับวูบ เสียงฝนตกกระทบผิวโลหะ พิมพ์ลืมตาช้าๆ ร่างเต็มไปด้วยแผล เธอค่อยๆ ลุกขึ้น มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยควัน ไฟในใจยังไม่ดับ มีเพียงคำเดียวที่วนอยู่ในหัว สมบัติ ฉันจะลากแกลงนรกด้วยมือของฉันเอง โกดังเก่าริมท่า ลมทะเลพัดเข้ามาเป็นระลอก พิมพ์ยืนอยู่หน้าประตูเหล็ก เสื้อเปียกจากฝน เลือดยังแห้งเปื้อนที่แขน เธอพิงกำแพง หายใจเข้าลึก มือจับดาบสั้นแน่น มีดพกคอยเตรียมพร้อม ธันวายืนข้างหลังเธอ ปืนสั้นคว่ำลงกับฝ่ามือ ใบหน้าเรียบสายตากดดัน เขาพูดเสียงต่ำ ผมรู้ตัวตนของคุณมานานแล้ว พิมพ์ไม่หันหน้า แล้วทำไมยังช่วย เสียงเธอแหบแห้ง ธันวาเอ่ยช้าๆ เพราะยังมีทางให้เลือก ประตูเปิดเองด้วยมือของสองคน พวกมาเฟียไล่บุกทั้งจากด้านหน้าและด้านหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นระลอก พิมพ์ก้าวเข้าไปก่อน ดาบเงยขึ้นเป็นแนว การเคลื่อนไหวเรียบง่ายไม่มีอารมณ์พะวง ปากบอกตัวเลข 1 มีดปักเข้าที่คอคนแรก เสียงคอถูกตัดเงียบ ธันวายิงปิดช่อง เสียงปืนทิ้งจังหวะให้ห้องสั่น ปลอกกระสุนตกเป็นจังหวะเพลงเร็ว 2. พิมพ์หมุนตัว เท้ารุนแรงถีบร่างอีกคนจนตัวกระเด็น ดาบฟาดคมผ่านผ้า ฝุ่นลอยฟุ้ง กลิ่นเลือดและน้ำมันผสมกัน เสียงร้องขาดห้วงดังหายไกล ธันวาเคลื่อนเร็ว มือเรียวของพิมพ์เหมือนเหล็ก สองคนเป็นทีมสลับจังหวะกันเข้าตี จุดอ่อนถูกโจมตีอย่างแม่นยำ การ์ดฝ่ายศัตรูหมดสภาพในเวลาอันสั้น เสียงวิทยุดังแทรก กลุ่มเสริมกำลังทางทิศใต้กำลังเข้าใกล้ ธันวาพยักหน้า เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่การบุกปกติ นี่คือกับดักที่ถูกเปิดออกมา พิมพ์ผลักประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งเข้าไป ห้องเก็บของขนาดใหญ่รออยู่ พาเลทไม้สูงท่วมหัว กลางห้องมีโต๊ะยาว บนโต๊ะวางแฟ้ม ใบหน้าแฟ้มปกแดงสด ชายร่างใหญ่เดินออกมา รอยสักงูสามหัวปรากฏบนไหล่ เสียงหัวเราะระรัว มาหาเลือดหรือมาเอาคำตอบเขาถาม พิมพ์เดินเข้าไปช้าๆ ดาบอยู่ในแนวพร้อมฟาด คำตอบอยู่บนโต๊ะนั้น เธอตอบเรียบ เขาดึงปืนขึ้นแล้วเหนี่ยวไก เสียงลั่นก้อง พิมพ์ใช้ดาบตัดแนวเป้า โลหะชนโลหะดังสนั่น ธันวากระโดดขึ้นปิดมุมยิง สองคนประสานจังหวะกัน การต่อสู้ทวีความรุนแรง มือพิมพ์เลือดเปื้อนด้ามดาบ ดาบซัด กระสุนสวน มีดแทงจี้เข้า ศพกองพะเนิน หนึ่งในผู้บุกฉวยโอกาสพุ่งเข้าหาพิมพ์จากด้านข้าง ธันวาเห็นทุ่มตัวชน แรงกระแทกแรงจนต้องล้มทับกัน ธันวาดึงมีดจากเอวแล้วฟาดเข้าคอศัตรู คอขาดทันใด ควันไฟเริ่มคลุ้งเมื่อถังน้ำมันถูกกระแทก ประกายไฟลุกขึ้นริบหรี่ กลิ่นไหม้ฉุนขึ้น พิมพ์มองยอดโต๊ะ แฟ้มที่สมบัติใช้เก็บบัญชียังอยู่ เธอกระโดดข้ามลังไม้ ฟาดดาบผ่านมือของชายร่างสูง แฟ้มไถลตกพื้น ธันวากวาดสายตา หยิบแฟ้มกับมือสั่น เปิดดูอย่างไว ชื่อที่เห็นทำให้หน้าแดงจัด นี่มัน เขาคราง บัญชีเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ระดับสูง ควันไฟทวีความแรง พิมพ์หายใจหนัก สายตาเย็นจัด ดอกบัวแดงชิ้นสุดท้ายถูกดึงออกจากกระเป๋า เธอวางบนแฟ้ม สอง เธอพูดช้าๆ ศัตรูพุ่งเข้ามาระลอกสุดท้าย ธันวาลากเธอถอยหลัง มือเขาสัมผัสแขนเธออย่างแรง จบงานคืนนี้ แล้วหนี เขาพูดเร็ว น้ำเสียงไม่ใช่คำสั่ง เป็นคำขอ พิมพ์สบตาเขา ไม่มีคำพูดมาก มีเพียงการพยักหน้า ทั้งคู่เปิดทางสู่ประตูหลังโกดัง ไฟแผดร้อนตามทางหนี เสียงร้องดังเป็นชุดๆ ขาดห้วง ร่างของศัตรูขวางทางล้มระเนระนาด ข้างนอกฝนกลับตกหนักขึ้นอีกครั้ง รถกระบะสองคันรออยู่ ธันวาผลักพิมพ์ขึ้นกระบะ เขาออกแรงดึงแฟ้มขึ้นตามมา มือของพิมพ์ยังกุมดาบแน่น รถแล่นฝ่าแสงไฟ โกดังลุกโชนเบื้องหลัง เสียงระเบิดดังเป็นระลอก ควันพวยพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรงสู่ฟ้า พิมพ์มองไปยังแนวไฟ หน้าเธอเปียกด้วยฝนและเหงื่อ ริมฝีปากขยับเป็นคำเดียวชัดเจน สมบัติ ฉันจะลากแกลงนรกด้วยมือของฉันเอง ธันวายื่นแฟ้มให้ สายตาเขาตั้งใจแน่วแน่ ข้อมูลนี้จะทำให้คนที่ต้องรับผิดเปิดโปง เขาพูด เราเปิดมันให้คนเห็นให้หมด พิมพ์รับแฟ้ม นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย รถค่อยๆ เคลื่อนออกจากท่า เบื้องหลังความวุ่นวายยังคงลุกลาม เสียงปืนจางลงในระยะไกล เสียงระเบิดสะเทือนทั้งท่าเรือ เปลวไฟลุกสูงเสียดฟ้า เศษเหล็กปลิวว่อนเหมือนฝนดาวตก พิมพ์ยืนอยู่กลางกองเพลิง ดาบในมือร้อนจนปลายคมเป็นสีส้ม เลือดหยดลงกับพื้นปูน สมบัติยืนตรงข้าม เสื้อสูทไม่เป็นรู มือกำปืนแน่น สายตาเต็มไปด้วยความโกรธ แกคือผลจากฝีมือฉัน เขาตะโกนเสียงแตก ฉันสร้างแกขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธ พิมพ์ก้าวเข้าหา เสียงรองเท้าเหยียบพื้นดังแกรกทุกก้าว อาวุธของแกกลับมาหาเจ้าของแล้ว ปืนลั่นขึ้นสามนัด กระสุนเจาะเข้าลำตัวพิมพ์ ร่างเธอสั่นไหว แต่ยังเดินต่อ มือยังยกดาบขึ้นในแนวฟัน คมดาบฟาดผ่านกลางหน้าอกของสมบัติ เลือดพุ่งกระเซ็นเป็นเส้น ปืนร่วงจากมือ สมบัติล้มลงช้าๆ แสงไฟสะท้อนในตาเขาก่อนดับ พิมพ์ยืนนิ่ง ลมหายใจสั้น ร่างเริ่มอ่อนแรง ธันวาวิ่งเข้ามาจากอีกด้าน ควันและประกายไฟรายล้อม เขาทรุดลงข้างเธอ พิมพ์ อยู่กับผม เธอยิ้มจางๆ ยื่นแฟ้มสีแดงให้เขา มือเปื้อนเลือด เอามันไปเปิดเผยให้โลกเห็น เสียงลมหายใจขาดห้วง ไฟเริ่มลามถึงแท่นน้ำมัน ธันวาไม่อาจอยู่ต่อ เขาคว้าแฟ้มแล้วอุ้มพิมพ์วิ่งออกนอกโกดัง เปลวไฟระเบิดตามหลังอย่างมหาศาล ทุกอย่างถูกกลืนในเปลวเพลิง 1 เดือนต่อมา ข่าวดังขึ้นทุกสำนัก หน้าจอทีวีแสดงภาพแฟ้มข้อมูลที่เปิดโปงรายชื่อผู้มีอำนาจ เจ้าพ่อสมบัติ ข้าราชการ นายพล ถูกลากเข้าสู่การสอบสวน สื่อเรียกมันว่า แฟ้มบัวแดง ค่ำวันหนึ่ง ฝนโปรยทั่วเมือง เสียงน้ำไหลตามรางถนน ผู้คนเดินผ่านโดยไม่ทันสังเกต ในรางน้ำข้างฟุตปาท กลีบดอกบัวสีแดงหนึ่งกลีบลอยตามทางน้ำ ไหลผ่านท่อสกปรก หายไปในเงาสะท้อนของแสงไฟนีออน บนตึกสูงด้านหนึ่ง ร่างหญิงในชุดดำยืนอยู่ ผมเปียกลู่ตามใบหน้า รอยแผลเป็นยังคงใหม่ ในมือเธอถือมีดสั้นเก่าเล่มเดิม เธอมองลงไปยังเมือง รอยยิ้มเล็กๆ ผุดขึ้นบนมุมปาก บางดอกบานเพื่อความงาม บางดอกบานเพื่อชำระเลือด เสียงของพิมพ์ดังในใจ กลีบบัวแดงอีกกลีบหล่นจากขอบตึก ลอยลงช้าๆ หายไปพร้อมสายฝน กระแสน้ำเย็นเฉียบ ความเงียบครอบคลุมเมืองใหญ่ เหมือนได้รับการปลอบประโลมจากธรรมชาติ ในหัวใจผู้คนบางคน ประหนึ่งเป็นคำสัญญา ว่ายังมีคนที่จะลุกขึ้น ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป